เฮ้ยมึงเรียกมาทำไมเนี่ย
กูอะอยากปรึกษาคือเดี๋ยวนี้เราไม่ฮากันแล้วกูว่าพวกเราแม่งอยู่ช่วงขาลงว่ะ
มึงเอาขาขึ้นดิ เห็นไหมฮ่าทำไมยังไม่โดนเลยเหรอ
ใจกูไม่กระชุ่มกระชวยแล้วว่าเวลาเล่นมุกเพราะมันไม่ฮากูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยกูว่านะบริษัทเราอะฮวงจุ้ยไม่ดี
แล้วตอนแรกมึงพูดสดิบดีว่าตรงเนี้ยฮวงจุ้ยดีอย่างงู้นอย่างงี้งั้น
แต่ละปีมันเปลี่ยนไปเว้ยเพื่อนกูรู้จักอาจารย์รู้จักกันทั้งประเทศรู้จักยันตำรวจ
ทำไมวะ
ไปขโมยของเขา
โจรชัดๆ
ไม่ได้
เออไม่ได้
ไม่ได้เห็นไหมมันไม่ได้
เอางี้ดีกว่าสินแสครับมาหน้าบ้านแล้ว สินแสครับ
อืมนั่งยากเหลือเกิน
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบหนูเนี่ยหลบ
เดี๋ยวในใครเรียกอาจารย์มา
ผมผมครับอาจารย์
เออให้ผมไปทำอะไร
ดูดวงครับอาจารย์
เออจำได้
อาจารย์ครับผมจะบอกว่าพวกเราไม่ตลกกันแล้วครับอาจารย์
มีวิธีแก้อยู่ไฟนะต้องเปลี่ยนโซฟาต้องเปลี่ยนเอาโจทย์ใครใครจำได้อะไรโจทย์เปลี่ยนให้หมดอาจารย์นั่งตรงนี้รู้สึกแบบชิบหายอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
เอาตรงนะพวกมึงออกให้หมดที่พวกมึงออกเลยออกจากบ้านหลังนี้ออกไป
หลังนี้ใครจะอยู่ครับอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์อยู่เอง
แล้วทรัพย์สินอ่ะ
อาจารย์ก็เอาก็เอาไปเก็บให้
อ๋อให้พวกผมเนี่ยออกไปอยู่ที่อื่นทรัพย์สินมันเป็นกาลกินีทุกอย่างของอาจารย์หมดเลย
ผมเอาเอง
โอเคงั้นพวกเราย้ายกันย้ายย้ายไอ้เหี้ยเราอาจารย์มึงถอดแว่นนี้
เฮ้ย
คุ้นเลยอันนี้ส้มสายพันธุ์อะไรเนี่ย
ใส่น้ำผึ้งเปล่า
ไม่ใช่
โชกุนเนี่ยมึงอ่ะ
เฮ้ย
มึงหลอกขายทัวร์พวกกูเปล่า
ผมไม่ลอกใครเลย
เออ
แล้วเขาอ่ะ
เขาซื้อผมเองอาจารย์ด้วยอาจารย์ไม่อยู่เลยฟ้า
ไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะแม่งดีนะเนี่ยกูเนี่ยไหวพริบดี
มึงเอาเข้ามาเลยแต่ป๋าคิดว่านะที่อาจารย์พูดมีเหตุผลมันอาจจะขึ้นอยู่กับฮวงจุ้ยของเราเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปอยู่ที่ใหม่ป๋าได้มีที่ที่หนึ่งที่เนี้ยยี่สิบสามสิบล้านซื้อไม่ได้นะแต่ไปที่นี่นะบ้านดีฮวงจุ้ยดีรถเยอะ
เฮ้ยเราไปไงอ่ะ
เอ้าไปกับป๋านี่ไปธรรมดาไม่ได้นะขับลงขับรถขึ้นเรืออะไรไม่ได้
ไปเครื่องบินใช่ปะ
ว้าไป
เฮ้ยไอ้ป๋ามึงพูดไปเล่นมะเนี่ย
ป๋าไปเรียนมา
เรียกใคร
ดับเบิลดอ
กูรู้จักเฮ้ยร้องเพลงเพราะด้วย
ร้องไง
เราไม่ค่อยจน ไม่น่ามัน
บ้าเหรอมันดาวมันดอน
มันต้องอย่างนี้
ยังไง
วิ่งเรียมเลวิวเสือ
โอ้ยจะบ้าเหรอป๋าถ้าตกลงยังไง
มานั่งด้วยกันมันจะได้ง่ายๆคำถามมานะเต็มตัวนะหนึ่งสอง
ไป เอาพวกเราวาร์ปจะเอาเก้าอี้วาร์ป
จำผิด
เออเอาบทย้อนกลับมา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 
หนึ่งสอง ชิบหายฮัลโหล อยู่ไหนแล้วเนี่ยแชร์โลแชร์โลมาเออได้ นั่งรถไปแล้วไม่ไม่วาร์ปแล้วเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยไม่ใช่มันตอนทำงานว้าใหม่ว้าใหม่
ไม่เปิดแมทวะ
เอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่นี่นี่
ไปไปหนึ่งสอง
โอ้ยอุ้ยร้อน เฮ้ย
อ้าว
ไม่รอมึงนั่งได้ไงคนมิ้งสามสิบสี่สิบล้านเดี๋ยวนะ
ไม่ไหวแล้ว
แล้วพวกมึงปล่อยให้เติ้ลแปนทำอะไรบนเตียงกู
เปล่ามันไม่ทำอะไร
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรบนเตียงกู
เอ้าเตียงมึงหลอกเลย
เตียงกูที่ห้องนอนกูเลยมาเล่นบนเตียงเนี่ยฮวงจุ้ยห้องนี้เสียหมดเลยย้ายเลยเดี๋ยวห้องนอนกูพัง
กูว่าที่นี่มันก็เหมาะกับการเล่นมุกดีนะ
ฮวงซุยมันได้
ฮวงจุ้ย
นั่นก็ต้องย้ายมึงมาไงไปงั้นหนึ่งสอง
ที่เดิมเฮ้ยหรือว่าจุดวาร์ปอยู่ที่เตียงสาม สอง หนึ่งไป
ไป
โอ้ยจะหาจะคว่ำไม่สวยเลยอะนี่อย่าบอกนะออฟฟิศเราอะ
ห้องนั่งเล่นกูเป็นไงฮวงจุ้ยดีเห็นหนังสือที่วางไหมมีหนังสือไว้ในห้องไว้หน้าโต๊ะแสดงถึงผู้มีปัญญา
ผู้มีปัญญา
กระบองเพชรถึงแม้ไม่มีน้ำแต่ก็ยังมีกินยังมีชีวิตอยู่ได้
แล้วตามศาสตร์จีนของมึงอะคือมันมีอะไรมั้งวะ
มันจะมีประตูมังกรเรายืนอยู่บนประตูมังกร
มีอะไรอีก
หยางหยิน
เดี๋ยวมันมีแต่หยินหยาง
หยินหยางมันจะเป็นสีดำและสีขาวแต่นี่เป็นหยางหยินเป็นสีขาวและสีดำ มันจะสลับกัน
สังเกตข้างหลัง
นาฬิกาอันนี้เรือนหนึ่งนะสามสี่ล้านสามสี่ล้าน
บาทเหรอ
สามสี่ล้านกว่าจะเจอทรงแบบเนี้ย มีนาฬิกาเยอะหมายถึงมีเวลาเยอะข้างหลังนี่มีภูเขานะเป็นทางน้ำไหลลงมาแสดงว่างานการงานจะไหลลื่น
ป๋า
ยังใหม่
ว่าไง
อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ของป๋าหมดเลย
แน่นอน
ทำไมยังมีป้ายราคาอยู่เลยอ่ะ
นี่มันถนนลาดพร้าวเลยนะ
ทำไมวะ
รถเยอะ
แล้วเซลล์แบบกระหน่ำเลยเนี่ยเนี่ยมีป้ายทุกอันเลยทุกชิ้นเลย
ทุกชิ้นจะมีป้ายราคาและป้ายลดราคาอยู่
และที่ไม่เอาออกเพราะอะไร
อยากให้มันดูใหม่ดูแบบว่าแม่งของใหม่มุกสดใหม่ตลอด
อ๋อ
มีความหมาย
เป็นฮวงจุ้ยอีก
ใช่ตอนไปซื้อนะยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มโคตรคุ้มเลยนะถ้าซื้อเยอะๆเนี่ย ลดเยอะลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าตอนนี้คือฮวงจุ้ยเรานี่แบบเป๊ะมาก
ลองสักชุดสองชุดดีกว่ามุกอ่ะ
อุ้ยที่นี่แบบมันร้องเพลงเพราะเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์คิม
เวลาจะสร้างบ้านเนี่ยใครเป็นผู้รับเหมา
ก็ผู้รับเหมา
เออมีดาราเป็นผู้รับเหมา
ชื่ออะไรวะ
เต๋าถมทราย
บ้านแล้วพี่เต๋าสมทรายเนี่ยเขาทำธุรกิจร่วมกับดาราคนหนึ่ง
ไม่มีแล้วนะมีคนเดียว
มีเคนปูปูน
แล้วเป็นเคนภูภู
จับมือกับแอนรอผสม
เฮ้ย
พอแอนรอผสมเสร็จปุ๊บมาคู่กับตั๊กวงกบประตู
เฮ้ย
สุดท้ายมาเฟอร์นิเจอร์คิวอันนี้ได้อยู่ว่าได้ได้ปะ
ค่อนข้างดี
ได้ไหม
กูว่าไม่ใช่เพราะฮวงจุ้ยแล้วล่ะเพราะพวกมึงเลยหาตรงไหนหาตรงไหนนัดซ้อมก็ไม่มาซ้อมเพราะพวกมึงอ่ะเพราะพวกมึงเลย
ใช่พวกมึงเลยเนี่ยมึงมายังไงกี่โมงกี่ยามแล้วมึงรู้เวลาไหมเนี่ย
ตีสี่
เฮ้ย
ทำไรอ่ะ
ไฟฟ้าไอ้ตัดอยากจะลองดีกับกูใช่ไหมเฮ้ยเสียงแป๊ะๆมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ work ละ
ไปอ่ะ
เอาไอ้ป๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเอามึงก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นุ่มยันหนีเชียวนะเฮ้ย อะไรเนี่ย พวกมึงมาทำอะไรกัน
มามามาซื้อของแต่งบ้าน
พูดดีๆพวกกูพูดดี
มามาซื้อของแต่งบ้านครับผมมาดูเฟอร์นิเจอร์อะไรพวก
อย่าโกหก
ครับมาดูเฟอร์นิเจอร์จริงๆครับเห็นเห็นว่ามันลดเยอะ
พวกมึงมีโทรศัพท์กันปะเออทำไมไม่ดูเน็ตเดี๋ยวนี้นี่นะเขาดูออนไลน์ได้แล้วมันมีทีเด็ดอยู่
ครับ
เดี๋ยวกูหาก่อน
มาจัดมาพี่
อ่านว่าโซเชียล เอส บี ใช้โค้ดนี้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพัน บาท ถ้าไม่ชอบแบบช็อปออนไลน์ นี่โค้ดนี้แคปจอเลยแล้วไปเลย SB Design Square สิบสอง สาขาที่โชว์รูม เอส บี ใช้โค้ดที่แคปจอไปให้หน้าที่จ่ายลดตรงนั้น
อุ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันลดเยอะจังอะ
สาบานที่ว่าไม่รู้ SB Design Square เขาอยู่ในช่วง Mid Year Sale
โอ้ย
ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะ
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
เฮ้ยมึงมาแป๊บเดียวพูดเยอะกูอีก
ผมผมเพื่อนเล่นคุณเหรอต้องหน้าทำไม
เฮ้ย
สินแสป่ะนะ
เออใช่ป่ะ
สินแส
สินแสชัวร์เลย
ทวนเท่าวันป่าใบเขียว คนเรือจะเสียวพบมาใหญ่
หนีดิหนีสิมึงรอทำไมกำมือไว้
เฮ้ยบ้า ไอ้พวกนี้เล่นกับคนมีครูเดี๋ยวเรื่องวงเรื่องวาร์ปกูถนัดนักแหละ เก่งเยอะไม่รู้จักกับใครอ่ะพร้อมยัง